Teen Time
เมื่อวันที่ 9 มกราคม นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะท่านก็ได้ประชุมคณะอนุกรรมการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเงินเพื่อยกระดับการติดตามตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินต้องสงสัยค่ะซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการให้ความสำคัญกับภารกิจที่จะดำเนินการในการนำข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินมาเป็นฐานข้อมูลที่ครบถ้วนมีคุณภาพแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลกันได้เป็นลักษณะของการยกระดับเชื่อมโยงข้อมูลธุรกรรมทางการเงินผ่าน Data Bureau เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นเองนะคะโดยในที่ประชุมเนี่ยก็ได้มีการติดตามความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับโครงการนี้ที่จะเอามาใช้เป็นกลไกที่ประเทศไทยของเราจะได้ตรวจสอบเรื่องของข้อมูลทางการเงินแล้วก็ได้มีการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะให้ไปดำเนินการอย่างเช่นทางปปง.เนี่ยก็ให้เพิ่มบทบาทเชิงรุกในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นผ่านทองคำจริงและออนไลน์โกลให้ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อให้ร้านค้าทองคำรายงานข้อมูลธุรกรรมซื้อขายทองคำให้กระทรวงการคลังกำหนดให้ผู้บริการซื้อขายทองคำในลักษณะออนไลน์โกลนำส่งข้อมูลธุรกรรมการซื้อขายทองคำอย่างเช่น ทำเหมือนกับแพลตฟอร์มสินค้าบริการออนไลน์แล้วก็ให้ทางกลต.นะคะคือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ร่วมกับปปง.ผลักดันให้เกิดการนำหลักเกณฑ์ส่งต่อข้อมูลระหว่างผู้โอนและผู้รับโอนมาใช้ในการจัดเก็บและติดตามธุรกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลที่โอนผ่านผู้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลค่ะซึ่งการดำเนินโครงการนี้นะคะ Data Bureau เนี่ยก็จะเป็นการดำเนินอย่างที่ประชุมเนี่ยบอกว่าจะใช้แนวคิด Connect the Dots ผ่าน 3 มิตินะคะก็คือ Profile Behavior Inflow Outflow Profile ก็คือการยืนยันตัวตนและการจัดทำข้อมูลลูกค้า Behavior การติดตามพฤติกรรมธุรกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ Inflow Outflow เนี่ยก็คือการระบุแหล่งที่มาและปลายทางการเงินของสินทรัพย์นั่นเองนะคะซึ่ง นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านย้ำว่าเป้าหมายสุดท้ายคือข้อมูลธุรกรรมการเงินเหล่านี้เนี่ยจะสามารถจัดเก็บได้อย่างครบถ้วนมีคุณภาพแล้วก็ถูกนำมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันจากนั้นก็จะใช้ติดตามตรวจสอบพฤติกรรมและเส้นทางการดำเนินธุรกรรมอย่างเต็มประสิทธิภาพและทันท่วงทีท่านก็ย้ำให้คณะอนุกรรมการนี้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดประสานงานทำงานและดำเนินการทุกระดับภายใต้ขอบเขตของกฎหมายที่สามารถดำเนินการได้เพื่อให้มีกลไกในการสกัดกั้นอาชญากรรมทางการเงินและเทคโนโลยีทุกรูปแบบนะคะซึ่งการดำเนินงานแบบนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็จะได้มีข้อมูลที่เชื่อมโยงกันก็จะได้อุดช่องโหว่เรื่องของการที่ต่างคนต่างทำในข้อมูลของตัวเองด้วยนะคะ
Teen Time